เฮ้ย ถอยออก สี่เมตรอ่ะ No understand danger
俩恶霸，我觉得。哎，你说往天上扔，他能接不？接一个，对啦。
วันนี้ผมก็อยู่ที่สวนลุมพินีนะครับ พี่ๆมาพาชมน้องตัวเงินตัวทองนะครับฝรั่งต่างชาติชอบ คนจีนก็ชอบนะครับ มาถ่ายรูปกันแซวแซวนะครับ แบบ ป๊าดกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยเนาะแบบ ผู้คนชอบกันยกใหญ่นะครับ มาเจอแล้ววิ่งเข้าหาทันทีนะครับ ไม่มีใครยอมหนีเห็นไหม โอ้เจ้าโอ้ ยิ่งกำลังหลั่งไหลมานะครับ ชม ไม่มีใครยอมหนีนะครับ มาเห็นก็รีบวิ่งหาทันทีเลยนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ อยากถ่ายรูปกับน้องตัวเงินตัวทองนะครับ โอ้ เยอะเกินไปไหมเนี่ยนะครับ โอ้ยนะครับ ทั้งน้ำทั้งอะไรก็กำลังหลั่งไหลมา ทางน้ำก็มีนะครับพี่ๆสองสามตัวใช่ไหม อีกาก็เยอะมากนะครับ
เมตร อาดิโอ เฮ้ย เฮ้ย ถอยออก สี่เมตรอ่ะ No understand danger
<laughs> เจ้าหน้าที่สวนนะครับ มาดูแลให้ คำแนะนำกับนักท่องเที่ยวนะครับ ไม่ให้เข้าใกล้เกินไปนะครับ กลัวมันอันตราย danger danger เนาะ ส่วนนักท่องเที่ยวนะครับ ฝั่งนี้ก็ชม ทางเรือ กลัวมันน้องดุนะครับ แต่จริงก็ยังไม่มีประวัติทำลายใครนะ แต่เพิ่งก็เผื่อไว้ นี่ครับ ว้าวเด้อ จนเจ้าหน้าที่มาห้ามเนาะ ใครก็อยากดู ใครก็ชอบ ซอฟต์พาวเวอร์เนาะ ทาง น้ำทางบก ถ้าที่อื่นนะครับคงไม่นี่นะครับ ประเทศไทยนะครับเพิ่นมีกฎหมายคุ้มครองนะครับถ้าแถวบ้านผมนี่คงจะไม่เหลือนะครับ อันนี้เมืองไทยโอ้โหยังอนุรักษ์แล้วก็คุ้มครองนะครับกลายเป็นสัตว์คุ้มครองไว้ ทำให้ถูกใจชาวต่างชาติที่ได้มาเนาะตัวเงินตัวทองก็ เป็นซอฟต์พาวเวอร์เห็นไหม โอ้โห เต็มสวน ยังคงมาเรื่อยๆนะครับนักท่องเที่ยว ดูเนาะป้าแต่ข้างบนข้างล่างข้างน้ำทางบก มีแต่น้องตัวเงินตัวทองนะครับ ต่างชาติลุมดู โอ้โหใครเห็นก็ต้องถ่ายรูปกันแซวๆนะครับถ่ายรูปยกใหญ่ เมืองไทยนะครับสุดยอดแค่น้องตัวเงินตัวทองก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ กำลังโด่งดังเป็นกระแส โอ้โหตัวนะฮะเป็นขบวนเลยเนาะแบบเยอะมาก น้องเต็ม บนข้างล่างเต็มไปหมดจริงๆ ยิ่งกว่ามาดูคอนเสิร์ตเนาะโอ้แย่งกันแล้วแย่งกันแล้วแย่งกันแล้ว แย่งกันแล้ว ผู้คนยิ่งกว่ามาดูคอนเสิร์ตเนาะหลาย หลายจริงๆ อือหือตัวใหญ่มาเจอตัวใหญ่ จะเกิดอะไรขึ้น โอ้ทักทายกันดีนะ ทักทายกันดีนะ ไม่มีพิษมีภัย
Take it, take it to the airport.
เยอะ <laughs> ตอนนี้มารวมตัวกันเยอะมากแล้ว ยิ่งกว่าฟาร์มจระเข้เลยเนาะ อันนี้ยิ่งกว่าฟาร์มจระเข้ ผู้คนชอบนะ ใครมาก็ดูไปหมด วิ่งเข้าหา ทำเอาต่อแถวมาเรื่อยๆนะครับ
哎呀，给不了他。哎，那俩就是俩恶霸，我觉得。哎，你说往天上扔，他们能接不？接一个，准备啦！准备啦，准备啦！乌鸦很聪明啊，两三下就知道了。准备啦，一、二、三。准备啦！
โอเคนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมจะพาอัปเดตให้รับชมอีกคลิปหน้าเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ